เมื่อคนที่นางเอกเกลียดสุดๆกลับกลายเป็นคนที่เล่นฉากเลิฟซีนนอกบทตลอดเวลา และยังพยายามเอาตัวมาอยู่ใกล้ๆตลอด ไม่รู้ว่าจะเป็นนางร้ายหรือว่าคนคลั่งรักแล้วเนี่ยชุยซีจือก้าวสู่วงการบันเทิงราวกับเจ้าหญิงในเทพนิยาย เส้นทางของเธอโรยไปด้วยกลีบกุหลาบกู้ซีจือกลับต่างกัน เธอก้าวสู่วงการด้วยความเจ็บปวดราวกับกรวดหินขวางเอาไว้ ไม่ว่าเธอจะพยายามแค่ไหนก็มีแต่ความผิดพลาดถาโถมเข้ามาซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งสองเป็นดาราดาวรุ่งที่เดบิวต์มาพร้อมกันแต่พวกเธอกลับถูกเปรียบเทียบอยู่เสมอแทบจะไม่ต้องเดาเลยว่าใครคือคนที่โดนด่าว่าลอกเลียนแบบเป็นได้แค่เงากู้ซีจือเกลียดเธอคนนี้เข้าไส้เกลียดที่อีกฝ่ายได้โอกาสดีๆไปตลอดแต่สิ่งที่กู้ซีจือไม่เคยรู้เลยก็คือชุยซีจือที่เธอเกลียดสุดๆกลับเฝ้ามองด้วยความรู้สึกอีกแบบ เธออยากจะเข้าใกล้ อยากจะทำความรู้จักถึงขนาดขอบทพระเอกยอมแต่งชายเพื่อจะได้เล่นละครเรื่องเดียวกันแถมยังเล่นนอกบทอยู่บ่อยๆอีกด้วยฉากหวานเงี้ย สายตางี้คนคลั่งรักอะมักจะเก็บอาการไม่อยู่ใช่ไหมล่ะ เมื่อทั้งสองต้องวนเวียนมาเจอกันซ้ำแล้วซ้ำเล่าคนหนึ่งเต็มไปด้วยความเกลียดชังอีกคนแอบหวังเพื่อที่จะได้ใกล้ชิดบอกเลยว่าเรื่องนี้ฟินมากๆ ทั้งภาพและตัวละครกับเรื่องกู้แอนมิชฉีขยับอีกนิดให้ชิดหัวใจอ่านได้ที่มาลีนะ